ครับ คุณเจษฎาสิงห์รุ่งเรืองชัยนะครับ บริษัท JMB ไม่ทอดนะครับที่มีปัญหาในเป็นข่าวมาเนี่ยครับคือทางเราซื้อสังกะสีแต่คราวนี้มันมีแร่แคดเมียม มันปนเข้ามาแต่มันส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าสังกะสีตัวเนี้ย มันมาจากผาแดงเมื่อ 40 ปีที่แล้วแล้วเขาก็ฝังกลบโดยปรับสภาพเสถียรโดยใส่ปูนขาวกับซีเมนต์พอร์ตแลนด์ทำให้ ไอตัวแคดเมียมตัวเนี้ยก็ ด้อยคุณภาพไปนะครับด้อยไปไม่ได้อันตรายต่อมนุษย์แต่สื่อบางสื่อไปลงแล้วรุนแรงเลยครับทำให้ผมไปเสียชื่อเสียงไปด้วยครับเนี่ยครับที่กรม วิทยาศาสตร์เขา เอาแร่ที่โรงงานผมไปอ่ะแล้วก็ไป test นะครับดูตัวอย่างครับ ก็ได้ 38% เองส่วนเมืองนอกเขาบอกแคดเมียมจะอันตรายก็ประมาณ100 ถึง 150นะครับช่วยเข้าใจช่วยแจ้งเข้าใจกับประชาชนเลยครับ
ของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ38%
38ครับในเอกสารที่กรมวิทยาศาสตร์เขาบอกมาแต่ไปลงว่าแคดเมียมมันไม่ใช่แคดเมียมบริสุทธิ์อันนั้นมันเป็นแคดเมียมผสมมาจากแร่สังกะสี
คุณ
อ่า
ที่ผาแดงเขาผลิตมาเมื่อ 40 ปีที่แล้วถ้าเป็นอะไรคนผาแดงก็เสียชีวิตไปก่อนพวกเราดีครับใช่ไหมครับนี่มันไม่ใช่
อืม
คุณเจษฎาครับที่มาที่ไปอยากให้คุณเจษฎาได้เล่าถึงที่มาที่ไปของการที่ได้มาครอบครองแคดเมียมตัวนี้ครับ
อืม
ครับเราพอดี
มีที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรมีใครที่เป็นคนแนะนำให้คุณเจษฎาไปนำแคดเมียมมา
อ๋อผมเป็นโรงหลอมโรงหล่ออยู่แล้วผมไปประมูลบริษัทเบ้าแอนด์บิยอนนะครับเขาประกาศขาย ทางเราก็ประมูลชนะได้เราก็ถึงมาขุดแร่สังกะสีเราไม่ได้เอาแร่แคดเมียมนะครับเข้าใจกันผิด มันมีสังกะสีกับทองแดงที่ผมต้องการอยากจะได้ตัวแคดเมียมเป็นองค์ประกอบที่มันมากับ ไอ้สังกะสีตัวนี้ครับซึ่งมันไม่ได้อันตรายที่รุนแรงมาก เพราะก่อนที่เขาจะไปฝังกลบเนี่ยเขาให้ปรับสภาพเสถียรของไอ้แคดเมียมตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ในสัญญาที่ซื้อมาจาก Bound and Beyond นะคะเห็นว่าระบุว่า
ครับ
ซื้อไปเพื่อเอาไปกำจัดแต่เจตนาคุณเจษฎาต้องการเอาไปกำจัดไหมคะหรือเอาไปขายต่อหรือเอาไปทำอะไร
เราเป็นพ่อค้าบางครั้งเราก็เอาไปกำจัดบางครั้งเราหมุนเงินไม่ทันเราก็ไปขายบ้างครับ
ไม่ก็มันจะผิดเรื่องที่เราบอกว่าจะเอาไปกำจัดนะคะในใบอนุญาตของเราเนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับเราถูกต้องมีทั้ง60กับ106เราถูกดูหน้า7กับผมก็ได้ครับผมว่าเอกสารมาผมหลอมเองก็ได้ขายได้ด้วยก็ได้แต่ตามหลักผมต้องหลอมเอง แต่ตอนนี้ผมก็หลอมเองแต่มันข่าวมันสื่อ มันตีภาพซะแรงนะครับและอย่างหนึ่งที่พอไอ้ 12,000 กว่าตันเนี่ย จริงๆครบหมดแล้วครับยังไม่ครบเพราะว่ามันเป็นเลนเดี๋ยวผมจะให้ภาพผู้สื่อข่าวไปครับเนี่ย มันเป็นเลนแล้วมันก็แห้งไปเรื่อยๆน้ำหนักมันก็จะหายไป
แล้วที่ว่าจะนำไปขายต่อที่ลาวตรงนี้ข้อเท็จจริงยังไงอะคะ
ใช่ เรากำลังขอบาเซลอยู่ทางกรมโรงงาน
อ่า
นะครับเพื่อจะส่งตัวนี้ออกไปที่ประเทศลาวเพราะมีลาวมีโรงงานจีน
อ่า
เขาทำตัวนี้อยู่แล้วครับ
คือยืนยันว่ากระบวนการขออนุญาต
ครับ
ทุกอย่างของเราถูกต้อง
ถูกต้องครับต้นทางปลายทางจังหวัดตากถึงสมุทรสาครเราขอถูกต้องหมดเรามีเอกสารตอบรับทางเขาเรียกอะไรนะ ออนไลน์ครับอินเทอร์เน็ตแล้วก็สค2ใช่ไหมครับแล้วก็ รถว8ทุกอย่างเราทำถูกต้องหมดครับ
แต่ว่าในใบอนุญาตมันระบุว่าให้ต้องส่ง13,800 กว่าตันมาที่ J&B ทำไมถึงมีการกระจายต่อไปยังโรงงานอื่นๆข้างเคียงหรือว่าขายต่อกับคุณจางอะคะ
อ๋อคุณจางก็มีนายหน้ามาซื้อผมครับส่วนนั้นผมคือมันเยอะมากผมเลยต้องไปเช่าสถานที่เขาครับ
กระบวนการขายต่อพวกนี้ปกติมันจะต้องขออนุญาตไหมคะ
ยังไงนะครับ
หมายถึงว่าการที่ขายต่อให้กับคุณจางค่ะมีการขออนุญาตไปยังหน่วยงานไหนไหมคะในการขายต่อ
อันนี้คือลักษณะว่าผมเหมือนมุนไม่ทันก็เลยต้องรีบไปขายต่อ
แต่ในใบอนุญาตของ
คือหมายความว่าการขออนุญาตเนี่ยเขาปกติไม่ได้
คุณเจษฎาที่มีใบอนุญาตนะคะเป็นเรื่องของการกำจัดแต่คราวนี้เราเอาไปขายต่อ
ผมมีใบอนุญาต ครับ ครับ
เราได้มี อนุญาตตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อย่างนี้แสดงว่าเราก็ยอมรับผิดในเรื่องของการขาย
อันนี้เรายอมรับผิดครับ ครับ
แต่เป็นเพราะว่าที่เราต้องขายเพราะเราหมุนเงินไม่ทัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แล้วของปริมาณมันมาเยอะ
ตอนที่คุณเจษฎาได้นำแคดเมียมออกมานะครับทราบไหมครับว่ามันจะมีสารปนเปื้อนที่เป็นมลพิษต่อมนุษย์ต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทราบไหมครับ
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบ
ตอนนี้คุณเจษฎาบอกว่ามันมีพิษมีภัยน้อย
ผมไปสำรวจ ใช่ครับใช่ครับปากครับ
แต่มันมีพิษมีภัยไม่ใช่เหรอครับ
มีครับมีครับถ้าโดน
และตรงนี้เราจะรับผิดชอบยังไง
อันนี้เดี๋ยวต้องดูด้วยครับว่าทางคนที่เขาโดนสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
ครับ
อย่างรอบโรงงานหลายคนที่เขาผลตรวจปัสสาวะค่าแคดเมียมมันเกินมาตรฐานตรงนี้ค่ะจะมีการเข้าไปเยียวยา
ครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะจริงๆเรายังไม่ได้หลอมอะไรเลยแล้วแถวนั้นเป็นโรงหลอมหมดเลยเราไม่รู้ว่าโรงไหนหลอมอะไรบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปโดนสารจากโรงผมจริงหรือเปล่านะก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีนึงครับ
คุณเจษฎาครับเอาจริงๆมีใครที่ให้คำแนะนำในการทำธุรกิจนี้กับคุณเจษฎาไหมครับ
ก็ผม
มีใครที่อยู่เบื้องหลังงานนี้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีผมหลอมมาตั้ง40 ปีแล้วครับ
มีกระแสออกมาที่มีกลุ่มคนการเมืองที่เข้าไปถือหุ้นถึง
อัน
10% ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นไง
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับอันนี้เขามั่วกันแล้วครับไม่มีครับ การเมืองมาร่วมอะไรแต่ผมก็งงไปหมดครับ
มันมีข้อมูลอย่างกวทเขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าทางบริษัทปลายทางซึ่งถ้าปลายทางเนี่ยมันอาจจะหมายถึง J&B หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าถูกร้องเรียนว่าเป็นนอมินีเป็นทุนจีนอะไรอย่างเงี้ยชี้แจงตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ครับ โอ้ผมไม่ครับไม่ครับผมคนไทยล้วนๆนะผมไม่ได้เป็นนอมินีอะไรกับใครทั้งนั้นครับ
แต่ยอมรับว่าเราค้าขายกับทางโน้น
ใช่ครับเราจะรอส่งออกไปทางลาวอยู่แล้วครับรอบาเซลนะครับจริงๆเราก็หลอมอยู่ครับแต่หลอมไม่ได้เยอะมากอะไร
มีการประเมินมูลค่าของกากแคดเมียมว่าจริงๆมันมหาศาลมากขายได้ตันละแบบแสนกว่าบาท คุณเจษฎาก่อนหน้านี้รู้
ไม่ถึงแล้วครับผมขาย 8.25 บาทเองผมซื้อกับ เปาเข้ามาบาท 25เอง
ที่ลาวเราก็จะขาย8.25เหมือนกันเหรอคะ
แพงกว่านี้ครับ10 กว่าบาทครับ
ที่จะขายไปลาวนี่จะขายไปเป็นกระสอบเลยหรือว่าจะหลอมก่อนแล้วค่อยขายถึงจะเอาไปหลอม
ขายเป็นกระสอบไปเลยครับเป็น jumbo bag นี่ไปเลย
มีคนร้องเรียนเข้ามาว่าตัวคุณเจษฎาเองเนี่ยไปตัดราคาคนอื่นเขาอะค่ะคุณหมายว่าคน
ใช่ครับ
คุณไปตัดเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีผู้เข้าไปประมูลให้ราคาสูงสี่เจ้าให้ราคาสูงถึง15 บาท
สี่เจ้า ไม่ใช่ครับทางเบลเขาเปิดซองมาแล้วแล้วผมชนะไม่ไปตัดกัน
หมายถึงว่าคุณยืนยันว่าตัวคุณเองเนี่ย ชนะการประมูลด้วยราคาสูงสุด
ใช่ครับชนะ ใช่ราคาสูงสุด ผู้แพ้เขาก็มาแกล้งผมครับ เขาประมูลไม่ได้เขาก็แกล้ง
และต้นทางปลายทางของเราเนี่ยจุดหมายปลายทางของเรากับบริษัทคู่แข่งไปที่เดียวกันไหมคะ
ไม่ทราบครับอันนี้เราไม่รู้ไม่ทราบ
เขาจะบอกรายละเอียดของ การขออนุญาต ว่าการนำแคดเมียมไปเนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไรยังไง
ก็จะไปแยกเอาทองแดง สังกะสีแล้วก็แคดเมียมออก โดยประเทศจีนเขาเก่งตัวนี้
ตัว ไม่ตัวคุณเองอะตัวโรงงานของคุณเจษฎาเองเจตนาของคุณเจษฎาต้องการค้าอะไรคะค้าตัวกาก
ตัวใบขออนุญาต
ผมต้องการ
แคดเมียมกากสังกะสีหรือว่าตัวทองแดง
ทองแดงเพราะทองแดงโล300กว่าบาท
เออฮะ
แล้วสังกะสีลงมาก็120อะไรเนี่ยครับแล้วก็แคดเมียมก็ประมาณพอๆกับสังกะสีประมาณเนี้ยโล120กว่าบาท แต่สื่อไปลงโลเป็นหมื่นผมเลยงง
ก็คือ อ่ะอันนั้นขอเริ่มต้นใหม่เลยว่าคุณเจษฎาซื้อตัว กากแคดเมียมเนี่ย
กากตะกัน สังกะสีแคดเมียม
สังกะสีแคดเมียมมาจากเบลเนี่ยจำนวนกี่ตันขอตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเพราะว่า
คือเราขอในระบบ15,000จริงๆเราขนมาประมาณ13,000
ขออนุญาต15,000แต่ขนมาแล้ว13,000
ใช่ครับหมดบ่อห้าหมดไม่มีของแล้วครับ
อืม
ของไม่ได้หายไปไหนครบหมดครับตอนนี้
เอาหมดแล้ว
ครบหมดครับ
ทั้งบ่อมีแค่นั้น
มีแค่นั้นครับมีแค่นั้น
ได้แค่ 13,000
ใช่ครับมันเป็นเลนครับแล้วมันแค่แห้งมันก็ระเหยไป
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ณเวลานี้เห็นบอกว่าตัวกากแคดเมียมที่พบเจอครบยัง
ครบหมดแล้วครับครบหมดเลยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเก่งเขารู้หมดครับ
อย่างตอนนี้คือ
ครับ
เรามองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เป็นการกลั่นแกล้งของผู้ที่แพ้ประมูล
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ทำไมอะค่ะคือ
ก็มันตั้งมูลค่ามันเยอะครับตั้งเจ็ดบ่อ
มูลค่าเท่าไหร่ อันนี้นี่ถามจริงถ้าเกิดว่าเอาไปขายในท้องตลาดณเวลานี้คุณซื้อมาในราคาเบาละ
บาท
บาทกว่า
บาท 25คุณเสียไปกี่บาทคุณเสียตังค์ไปเท่าไหร่คุณจ่ายเงิน
บาท 25 ผมขายอาจารย์ไป8.25 บาทได้7 บาทคุณคิดหน่อยในนั้นน่ะ
อ่า
มีเป็นหมื่นหมื่นตันเลย
ไม่ไม่ขอราคาของคุณที่คุณจ่ายไปอะค่ะเท่าไหร่คะตอนแรก
ยังไงนะครับ
คุณเสีย
จ่ายให้
ต้นทุนนะคะต้นทุนที่คุณจ่ายไปเท่าไหร่
อ๋อประมาณ8 ล้านกว่า
8 ล้านกว่า
ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ
แค่ขาย5,000ให้คุณจางนี่ได้เท่าไหร่คะ
อันนั้นผมยังไม่ได้ตังค์เลยครับได้นิดเดียวเองอาจารย์ก็โดนจับหมดแล้วผมก็ต้องเอาไปคืนที่บ่ออีกผมก็ยิ่งขาดทุนเข้าไปใหญ่
8 ล้านกว่า
แล้วหลังจากนี้คุณเจตจะดำเนินการยังไงต่อไปบ้างนะคะ
ผมเหรอครับเดี๋ยวผมก็ต้องผมทำถูกต้องผมก็ต้องคุยกับหน่วยราชการนะครับว่าให้อนุญาตผมมาตั้งแต่ต้นทางจังหวัดตากมาถึงสมุทรสาคร แล้วสุดท้ายเอกสารผมมีครบหมดก็บอกว่าผมผิดอย่างนู้นผมผิดอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ครับ
แต่เราจะไม่ขนกลับไปที่ตากแล้วเพราะเรา
อันนี้ไม่รู้ต้องถามทางอุตสาหกรรมครับ
ทีนี้เราต้อง เรียกร้องค่าเสียหายจาก
ต้องเรียกครับเราต้องมีเรียกบ้างครับ
เรียกจาก
ตั้ง มูลค่า
เดี๋ยวยังบอกไม่ได้ครับ
หมายถึงจะฟ้องกับทางกรมโรงงาน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ผู้ขาย
อ๋อ
เรียนผมบอกไม่ได้ครับ
ขออนุญาต
คุณเจษฎาก่อนหน้านี้เคยรับซื้อแบบพวกกากแร่เหล่านี้มากำจัดที่โรงงาน J&B ไหมคะ
มีแต่อลูมิเนียมครับแล้วก็มีทองแดงมี
กระบวนการปกติเวลาในการซื้อกากแร่ต่างๆมากำจัดจะเป็นลักษณะเดียวกันไหมคะคือไปติดต่อ
คล้ายๆกันต้องใช่ต้องอบให้แห้งแล้วไปบด
ประมูลซื้อมา
แล้วก็มีพวกเศษตัวล่อเนื้อให้เนื้อทองแดงออกมาครับ
อืม
จริงๆหลัก
คือเหมือนเรากำจัดของเสียแต่เราก็ได้ไอ้บางอย่างไปขายต่อได้ด้วยอะไรแบบนี้มันก็เลยจะเป็นกำไรของตรงส่วนนั้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่คือครั้งแรกที่เราเจอแคดเมียมปนเปื้อนเข้ามา ในส่วนของคุณเจษฎาในรอบนี้ครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ ผมครับครับเพราะผมไม่ได้ซื้อแคดเมียมอยู่แล้วผมซื้อเฉพาะทองแดงกับสังกะสีเพราะผาแดงเขาเคยทำสังกะสีอยู่ใช่ไหมครับนี่ไอ้แคดเมียมมันจะคู่กันมาทั่วโลกจะเป็นอย่างนี้หมด แต่จะอันตรายต่อมนุษย์ไม่ได้อันตรายอย่างที่เขาสื่อบางสื่อเขาลงแล้วโอ้โหผมดูแล้วน่ากลัวต้องปิดจังหวัดอะไรเนี่ยภัยพิบัติอะไร มันไม่ใช่ครับ
รบกวนสอบถามเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายเนี่ย ทางผู้ขาย
อันนี้ ครับเราจะบอกไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวไปกระทบกระเทือนเขา
คือว่าผู้ขายเขาขายมาแล้วทำให้ทางพี่เป็นผู้ขออนุญาตเองทั้งหมด
ใช่ครับ
ทีนี้จะไปดำเนินคดีกับคนที่ขายบาเอบิออนยังไง
เดี๋ยวผมต้องปรึกษาทนายครับ
เดี๋ยวต้องปรึกษาทีมทนายปรึกษากันก่อนครับ
อ่าครับมันมีหลาย
การขอ
คุณ
ประเด็น
อนุญาตว่า
เจษฎามีความรู้สึกไหมคะว่ามันเหมือนกับว่าคุณเจษฎาโดนหลอกหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพันธสัญญาในเรื่องของข้อของสัญญาที่ให้มาเนี่ยคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบเอง
ก็มีครับ ใช่ใช่ครับ
โดนลอยแพไหมครับมีความรู้สึกว่าโดนลอยแพไหมครับ
เออ
อันนี้ก็ ตอบลำบากอะครับก็มีส่วนด้วยครับ
คุณเจษฎาเป็นคนขออนุญาตทุกอย่างถูกต้องไหม
ใช่ครับถูก
ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องครับ
ทีนี้ก็เลยถามถ้าจะฟ้องร้องเขาควรจะฟ้องร้องกับหน่วยงานที่อนุญาตคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้านั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าที่ผู้สื่อข่าวพูดหมายความว่าคุณเจษฎาเองก็รับรู้สิคะว่า มันมีผลออกมาตามมาจะเป็นยังไงคุณรับสภาพแล้วสิถูกไหม
ยังไงนะครับ
คุณรับสภาพ
ทราบมาก่อนไหมครับ
เดี๋ยวครับ
หมายความว่าคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงถูกไหมแล้วคุณก็รับสภาพ
คือเราซื้อถูกต้องขออนุญาตถูกต้องครับคราวนี้ต้องผู้ก่อกำเนิดผมผู้รับกำจัดถูกไหมครับ
อืม
ที่ต้องนึกนะครับเขาทำถูกต้องตรงที่ผู้ก่อกำเนิดก่อนครับ
อืม
เขาต้องไปดูเขาว่าเขาถูกตรงไหน แล้วทำไมเขาต้องประมูลขาย
อืม
แล้วผมผู้รับกำจัดผมก็ทำถูกต้องเอกสารผมถูกต้อง
อืมอืม
ครับ
ก็คือคุณเจตก็คือไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
แต่คุณอย่าลืมว่าคุณบอกคุณทำถูกต้องแต่สัญญามันผูกมัดตัวคุณคุณไม่ได้สงสัยตั้งแต่แรกเหรอว่าสัญญามันผูกมัดคุณมากเลยอ่ะ
ก็ผมก็สงสัยแต่ว่าผมมองแล้วผมกำไรมากกว่า
อ๋อโอเค
ผมซื้อบาทกว่าผมขายตั้ง7-8 บาท
ก็นั่นน่ะก็เลยถามว่าคุณเหมือนคุณรับสภาพอ่ะ
ก็เลยครับ ครับแต่เขาถ้าผิดจริงๆต้องผิดที่ต้นทางผู้ก่อกำเนิด
นั่นหมายความว่าการที่เขาจะขายให้เราเขาก็ต้องขออนุญาตก่อน
ใช่เขาต้องทำให้ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ขออนุญาตในส่วนเราเขาขออนุญาตส่วนเขา
ค่ะถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าคุณสงสัยว่าที่ของเขาจะขายให้เราเนี่ยเขาทำอาจจะไม่ถูกต้องทำให้เราได้รับผลกระทบ
ถูกต้องครับครับเหมือนเขาหลอกขายผมอ่ะ แล้วผูกให้เป็นผมผูกมัดผมอีกอะไรอีกมันเอาเปรียบทุกอย่าง
คุณเจษฎารู้เรื่อง EIA ก่อนหน้านี้ไหมคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าโรงงานไอ้ตรงนั้นน่ะที่จังหวัดตากมันมี EIA ว่าห้ามขุดไอ้กากแคดเมียม
อ๋อผมไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบมันที่ทางเจ้าของเขาที่เขาซื้อกิจการมาครับ
แต่ตอนที่เขาขายเขาได้บอกเราไหมคะว่าก่อนหน้านี้มันมี EIA แบบนี้
เขาบอกแต่ตัวเขาต้องไปแจ้งเองครับว่าขอเปิดขาย
ไม่แล้วคุณไม่ได้ดูเอกสารตรงนั้นเลยเหรอ
ทำ ประจาน
ครั้งแรก
ดูครับแต่เราดูไม่ละเอียดครับ
ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราทำการค้ากับบริษัท
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่นะคะ ตอนนั้นเราเชื่อมั่นเขาแค่ไหนอะคะหรือว่าเขามีเครดิตในธุรกิจแวดวงธุรกิจยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ
หมายถึงอะไรทำให้
อันเป็นผมโดนฟ้องร้องพาดพิงไม่ดีครับ
เมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เมื่อกี้หรอกมีกระแสออกมาว่าคุณเองน่ะ ไปกู้เงิน มาทำธุรกิจนี้อันนี้จริงไหม
จริงครับผมก็กู้พี่ชายผมมาทำ
พี่ชาย
ครับ
ขอย้อนไปเรื่องของการประมูลนิดครับมีกี่บริษัทครับที่มาเป็นคู่แข่งการประมูล
4 บริษัทครับ
เป็นการประมูลในรูปแบบ
อันนี้ขอให้เจ้าที่ตำรวจสัมภาษณ์ได้ไหมครับอันนี้เดี๋ยวมันไม่ดีกับผมครับเดี๋ยวทางผู้ประมูลที่เขาจะมาฟ้องร้องผมอีก
เป็นในรูปแบบไหน
คุณต้องถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนครับผมครับ
อ่ะแป๊บนึงคุณเจษฎา
อันนี้เดี๋ยวเอานี้ไปดูได้ครับอันนี้ผมให้ไปดูครับ
เอาแบบนี้คุณเจษฎา
มีอะไรอยากจะพูดกับ
คุณเจษฎา
ขอ
เอางี้
ที่ บอกเลย
ให้ความมั่นใจกับประชาชน
ทิ้งท้ายนิดนึงอยากจะพูดอะไรสั้นๆนิดนึง
พูดอะไรกับสังคมเอาเลย เออ
เพราะบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจอยากจะพูดอะไร
ไม่เข้าใจใช่
อันนี้ผมเรียนกับสื่อจริงๆนะครับว่าไอ้แร่ไอ้แคดเมียมอันนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่สื่อบางสื่อเขาลงนะครับ
สั้น
อืม
ทุกคนปลอดภัยแน่นอนครับนะครับแล้วทางกรมเขาก็ออกมาแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่บ้านคุณก็ใช้ถ่านไฟฉายก็มีแคดเมียมครับไอ้ถ่านรีโมทของคุณเนี่ยแบตเตอรี่รถยนต์ก็มีหมดครับนะครับคุณอย่าไปตกใจดูคุณเปิด Google ดูก็ได้แล้วคุณก็จะรู้ว่า ไอ้แคดเมียมไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะครับ
คุณเจษฎาคะกังวลไหมคะตอนนี้กระแสข่าวที่ออกมา
ขอบคุณนะครับ กังวลครับกังวลครับ โดนโจมตีซะเยอะเลยครับผม
คุณ คุณคิดว่าเหตุที่มันออกมา ต้องมามีเรื่องมีราวขนาดนี้มันเกิดจากปัจจัยอะไร
ผมว่ามันมีการเมืองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเข้ามาพัวพันด้วยครับจริงๆผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ อ๋อวันนี้ไม่ต้องเลยครับเรามามอบตัวตามหมายเรียกครับ
คุณเจษฎาในทางคดีนี้ต้องยังไงอะครับ
ยังตอบยังไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขอ
ไม่หมายถึงว่าทางเจ้าหน้าที่เขาได้แจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
สอบทางเจ้าหน้าที่แล้วนะผมให้ปากคำเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ครับ
ครับขอตัวครับ อันนี้ใช่ ให้ภาพให้ ครับจะมอบตัว วันนี้คือมารับทราบข้อกล่าวหาก่อนส่วนคำให้การเดี๋ยวมาให้การอีกทีนะครับ
อืมอ่ะคุณ
ก็ยังไม่ทราบนะครับก็ขอเลื่อนไปประมาณ7 วัน ครับ ยังครับเดี๋ยวไปให้ปากคำต่อมาให้สื่อต่อให้น้องไป
เดี๋ยวคุณเจษฎาก็พร้อมกับทนายความนะครับจะเข้าไปให้ปากคำกับทาง พนักงานสอบสวนต่อนะครับวันนี้เป็นการเข้าให้ปากคำใน เบื้องต้นนะครับแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหานะครับแล้วก็น่าจะมีการเลื่อนนะก็คือยืดระยะเวลาออกไปอีกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นถึงแม้ว่าจะถูกการตั้งข้อกล่าวหาแล้วถึง3คดีนะครับถึง3ข้อหาค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับว่าก็หนักพอสมควรเรื่องเกี่ยวกับพรบการครอบครองพรบของเรื่องของวัตถุอันตรายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อหาใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับว่าในข้อหาเหล่านี้นะครับจะมีโทษแบบไหนอย่างไร
เรามาพบตามหมายเรียกนะครับ
นะครับ ซึ่งทาง คุณเจษฎานะครับก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าสิ่งที่เป็นข่าวไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูแล้วรุนแรงนะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวสารที่อยู่ในตัวกากแคดเมียมนะครับคุณเจษฎายืนยันว่าไม่ได้อันตรายร้ายแรงอย่างที่ทางหน่วยงานและก็ทางสื่อมวลชนนะครับได้ตีข่าวประโคมข่าวไปแต่เรามองอย่างนี้นะครับว่าการที่เรามีการเผยแพร่ข้อมูลประโคมข่าวไปมันทำให้สังคมนะครับได้ตื่นตัวนะครับ ซึ่ง ที่ได้มีการถามคุณเจษฎาไปในเมื่อถ้ารู้แล้วต่อให้มีมากมีน้อยมันก็คือมันมีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์รวมไปถึงนะครับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้ทำให้ทางคุณเจษฎาหยุดสตันชะงักไปช่วงหนึ่งนะครับในเมื่อว่าถ้ารู้แล้วต่อให้มีมากมีน้อยแล้วจะรับผิดชอบสังคมอย่างไรคุณเจษฎาได้หยุดไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าก็ต้องดูนะครับว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับมากน้อยขนาดไหนกี่รายแล้วก็จะรับผิดชอบ ส่วนประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการได้รับการอนุญาตการประมูลนะครับคุณเจษฎาก็บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องและก็หลักๆสำคัญถูกกลั่นแกล้งครับท่านผู้ชมครับกลั่นแกล้งจากใน4บริษัทนะครับ4บริษัทของ ที่มีการประมูลมาตัวเองเนี่ยชนะประมูลนะครับ ในการนำแคดเมียมนะครับมาเพื่อที่จะไปแยกนะครับไปแยก นะครับเอาทองแดงเอาสังกะสีนะครับเพราะว่าเห็นถึงผลกำไรครับท่านผู้ชมครับเห็นถึงผลกำไร แต่ทีนี้ก็เลยมองว่านะครับว่าตัวเอง ถูกกลั่นแกล้งโดยบริษัทที่แพ้การประมูล นะครับท่านผู้ชมครับจุดตรงนี้มีหลายๆประเด็นนะครับที่ยังคงที่จะต้องติดตามนะครับเรื่องของแคดเมียมและก็โทษพิษภัยแบบไหนอย่างไรคุณเจษฎามพยายามมองว่านะครับว่า มันมีส่วนน้อยอย่างเช่นแค่ถ่านไฟฉายท่านผู้ชมถ่านไฟฉายนะครับแต่ละก้อนแต่ละก้อนมันก็มีตัวแคดเมียมนะครับอยู่นะครับในถ่านเหล่านั้นนะครับซึ่งมองว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เลยแต่นั่นแหละครับว่า สิ่งที่ทางหน่วยงานนะครับโดยกรมอุตสาหกรรมรวมไปถึงสาธารณสุขนะครับออกมาตรวจสอบก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่ามีผู้ที่ได้รับสารแคดเมียมตัวนี้อยู่ในร่างกายนะครับร่วมๆ10 รายได้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครอ่ะท่านผู้ชมครับต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าการเข้าให้ปากคำในวันนี้ คุณเจษฎานะครับจะ ออกมาในรูปแบบไหนจะเลี่ยงบาลีไปอย่างไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับสิ่งที่คุณเจษฎาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไหนหรือพรรคการเมืองใดตามที่เป็นข่าวนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะไว้ติดตามกันนะครับกับเรื่องนี้นะครับอ่ะพักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออีก7วันนะครับที่คุณเจษฎาจะเดินทางเข้ามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้ครับคุณเจษฎายังคงที่จะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับที่กอง ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
น้ำลงก่อนนะ ข้างนี้ก็ได้แม่ ข้างล่างห้องเล็ก ปิดประตูเดี๋ยวข้างในร้อน ปิดประตูเราจะได้ไม่ร้อน แล้วเดี๋ยวอีก7 วันมาให้ปากคำเพิ่มเติม